ฮู้อีหลีว่าว่าบ่เทิด
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
เพราะว่าเข้ามาบ่ทันจักเราไปไสเราย่างไปเอาฟืนบ่ไปไส
ก็ไปเอาพื้นปานนี้มันก็มาแล้วแหละพื้นนี่ยังกระเดกกระดอแต่พื้นพี่ช่าง
โอ้ยเนาะ
เราแห่งจัก ถึงไปหึงเราอะกลางพื้นก็ได้เป็นรถของรถคนเราอะนะ
คนน้อยใจพี่น้องเอ้ยเราน้อยใจผัวเรา
ไปทางไหนคือบ่บอกแน่เราอะ
โอ้ยมามามาลุกมานั่งเตียงพี่เป็นไดสบาย
บ่
บ่แดดบ่น่ะ
คัน
บ่ได้แด้
คันว่าไปนอนอยู่กอบงไปนอนที่หยังเราอะเฮือนก็มีหยังบ่มานอนอยู่พี่เราอะเราบอกฉันไหน
หือ
ขอถามนะสิไปนอนที่หยังกอบงบ่แม่นนุกแม่นนูเราอะ
น้อยใจแล้ว
เฮือนเฮือนมีคือบ่มานอนเราอะ
จะน้อยใจบ่
บ่
เป็นห่วงนะ
บ่ย้านแดดบ่นี่
บ่
อืม
ได้ให้มันสแกนตาข้อยให้คักและแสงตะเวนสแกนนะบ่มีดอกว่าข้อยสิเหลื่อมตานะ
สแกนเลย
เดี๋ยวเจ้าเบิ่งอืมข้อยบ่ได้อยากเว้าคันเว้าแล้วมันเลือดร้อน
สบายดีและสวัสดีเด้
ทั้งผู้ขายทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ผลิต
อพ่อแม่พี่น้อง อ้ายเฮาก็
ข้อยบ่ได้อยากเว้า
เมื่อกี้นี้ได้ลบออกไปถ่ายอ่าอัปคลิปพี่น้องเนาะให้ทางทีมงานบ่แสนเพิ่น
ฮู้อยู่ดอกว่าผู้หนึงเป็นสายสืบตำรวจผู้หนึงเป็น
ถ่ายคลิป
เป็นสายลับ
สาบายหั้นแหละเฮาก็
ผู้หนึงเป็นสายหลักฐานเฮ็ดงานนะข้อยบ่ได้อยากเว้า
เข้ามาก่อนเพิ่นเฮาก็ถ่ายคลิปถ่ายอิหยังก่อนแล้วก็เฮาก็ออกไปอัปคลิปให้เพิ่นผิดทางให้เพิ่นถ่ายเนาะพี่น้องเอ้ยผลัดเปลี่ยนกันถ่าย
คันเว้าแล้วตายย้อน เห็นบอกเขาว่า ตายย้อนปากคันคักตายย้อนเสียง
คลิปถ่ายอันนี้
ตายแล้วคือข้อยนี่เสียงดังเว้าใส่ปากแวะแวะแวะหมู่
ทีมงานเพิ่นออกไปแล้วเฮาก็สิได้เข้ามาพี่น้องเพราะมันสิจั่งบ่ได้สนกันหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ก็หัวแท้นะ
หัวยอดว่ากันคากตายยอดเขาลอกหนังปิ้งบ่บอดว่ะ
โอ้ย
ทางสบายไปว่ากบตายย้อนปากกันคากตายย้อนเสียง
โอ้ยแม่นความเล่าแล้ว
สบายดีเด้อ
คบตายย้อนปากกันขากตายย้อนเสียง
ให้พ่อน้องแพทย์เป็นคนมาถามบัดนี้ทั้งคอยกับบาบอสนี่
กินน้ำ
บ่จักแนวว่าเราน้อยใจผัวเราเดี๋ยวนี้ฮะผัวเราไปจักไปทางไหนบ่
โอ
เออสิ้เจ้าสิเจ้าฮู้ดอกว่าเราไปใส่หากสิเจ้านั้นมีความรักกับข้อย
บอกเรา นั่นน่ะ
โอ้ยอ้ายบ่ฮู้ได้สบาย
เออ แม่นบ่ฮู้ก็แม่นหมดฮู้ก็แม่นหมด
มีแต่ให้พ่อน้องแพทย์บัดนี้
ฮะ
เด้เด้เด้
อ้ายบ่ฮู้อีหลีว่าว่าบ่เทิด
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
เพราะว่าเข้ามาบ่ทันจักเราไปไสเราย่างไปเอาฟืนบ่ไปไส
ก็ไปเอาพื้นปานนี้มันก็มาแล้วแหละพื้นนี่ยังกระเดกกระดอแต่พื้นพี่ช่าง
โอ้ยเนาะ
เราแห่งจัก ถึงไปหึงเราอะกลางพื้นก็ได้เป็นรถของรถคนเราอะนะ
คนน้อยใจพี่น้องเอ้ยเราน้อยใจผัวเรา
ไปทางไหนคือบ่บอกแน่เราอะ
โอ้ยมามามาลุกมานั่งเตียงพี่เป็นไดสบาย
บ่
บ่แดดบ่น่ะ
คัน
บ่ได้แด้
คันว่าไปนอนอยู่กอบงไปนอนที่หยังเราอะเฮือนก็มีหยังบ่มานอนอยู่พี่เราอะเราบอกฉันไหน
หือ
ขอถามนะสิไปนอนที่หยังกอบงบ่แม่นนุกแม่นนูเราอะ
น้อยใจแล้ว
เฮือนเฮือนมีคือบ่มานอนเราอะ
จะน้อยใจบ่
บ่
เป็นห่วงนะ
บ่ย้านแดดบ่นี่
บ่
อืม
แดดให้มันสแกนตาข่อยให้คักแล้วแสงตะเวนสแกนนะบ่มีดอกว่าข่อยสิเหลื่อมตานะ
สแกนเลย
แต่เจ้าเบิ่งดูแสงตะเวนนั่นนี่ก็แนมบ่กล้าเบิ่งหน่วยตะเวน
เราเป็นห่วงผัวเราเดี๋ยวนี้คนเบิ่งเขาก็
อ้า พี่น้องเอ้ย
ว่าตาข่อยนะมันมันเหลื่อมบ่กับแสงตะเวนนะบ่มีเหลื่อมเลยนะ
ฟังเราเว้านะ
น้อยใจบ่เทิด
คิดเบิ่งคันว่าเขา
ไปบ่บอก
คันว่าเขาจะฆ่าบ่าวเทิดให้ฆ่าเราแทน
ความเพลงหมดแล้วนะ
แม่นผมผมเราเป็นห่วงผัวนะ
อืมแต่น้อยเราก็มาแหละสบายเอ้ย
ผัวไปทางไหนบ่บอกแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
เพราะว่าพอเทิดเราเห็นแท้อ้ายอยู่อยู่เด้เราก็เลย
บ่นะบ่นะ
ไปคราวเดียวหั้นนะ
เราไปไปเราได้ก็บ่จักนำเรา
โอ้ยเนาะ
น้อยใจ
ผูกไหมบ่นี่อ้ายสิผูกให้ไหมอูนี่
บ่
มันแดดได้เนาะ
แดดก็อยามันนอนตากแดดแหละคักนอนเบิ่งแสงตะเวนนี่
เอ อตะ
งอนผัวดิ
มันคักมันเบิ่งหน่วยตะเวน
เบาดิอยากกินน้ำเย็นได้ค่อยก็ได้
เบิดจักขวดชาวใบเหล้านะกินนะ
บ่ข้อยบ่ได้กินเหล้าดอก
มาเก็บมา
เราเก็บมาได้บ่ว่าเก็บใส่ขวดมา
มีแต่ข้อยเอายา
นะ
เราเก็บใส่กระติกมาได้บ่บ่บ่ตัดผมใหม่บ่อ๋อผมใหม่ยังใส่ทรงเก่าเนาะ
ลงเก่าตัดใหม่
โอ้ โหดอันนี้เอาวัด
ต้านออกแต่กระปีดชื่อบ่บ่นะ
ป๊อดโต
สั้นบ่บ้านนะ
บ่ชันแล้วเฮ้ย
นอนตากแดดหยัง
โอ้ขอบคุณขอบคุณคารวะคารวะ
บีบไปบีบไปบีบบ๊ายบาย
หึเขานอนเบิ่งแสงตะเวน
ทรมานตัวเองประท้วงผัวเดี๋ยวนี้ เคยได้ยินจะเว้าแบบนี้คราวนั่นก็ได้มาได้ยินอีกแล้วบัดนี้บ่ได้ยินจะว่าเพิ่นแสงตะเวนน่ะลายมื้อเติบ
บ่คันข้อยสิบ่เว้าคันข้อยสิบ่ว่าจักหน่อยสิเจ้าว่าข้อยเครียดสิเจ้าอีกอันนี้ข้อยเตือนด้วยความหวังดีนี่มันกลายว่าหวังดีแล้วตายแทนสิเจ้าก็ยังได้
โอ้ย ผู้ใดสิให้ตายแทนอ่าโตกินบ่น้ำนี่
บ่
น้ำเย็นได้
อาโตนะอาโตเรื่องใดกินบ่น้ำนั่นบ่
บ่ได้อยากกินน้ำ
แม่เอาเบิ่งเบิ่งสบายคู่ยังอยู่เทิงหัวนะ ฮะ
ใช่
นี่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 
คุ
เด้อเด้อเด้อขอชิเบิ่งเด้ออะเด้อขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนั้น
ฮะ
ตั๊กแตนข้อยไปเยื่องเมื่อคืน
วู้
เป็นหยังฮักกะแตน
แมงตะกะแตนกระปูจุจี
ไปเยื่องฮอนตักแตนบาด
ขัวกินบ่แพทย์
ขัวกินได้นี่
หัวโลด
ให้ขัวบ่
อืมหลายๆอะไร
เออเป็นยังเขาตักตะกะแตน
อืมนอนตากแดดนะคันฮ้อนก็ขึ้นอยู่เทิง
บ่บ่ได้ฮ้อนดอกแดดส่ำนี้นะข้อยมักกว่านี้อีกข้อยคนมักตากแดดอยู่แล้วข้อยบ่ได้ย้านดำย้านเปื้อนดอก
ญาติเป็นไข่เนาะ
ค่อย
เป็นไข้เป็นน้ำบ่ได้ย้านตายอีกก็ตายมื้อแลงแฮ่งดี มันจึงสบาย
เอาน้ำนี่ เออ น้ำเย็นนะฮะอ้ายแดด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 ลุกมานั่งเตียงพี่ อ่า เออฮ้อนแดดเด้
บ่ยอมเข้าห่มบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่
ทุ่มผ้าตะโตตากแดดอีก
เออในดุกเว้านำเพิ่นอยู่บ่อันทีมงานบ่แสนเข้ามากี้นี่
เว้าอยู่
เว้านำอยู่เนาะเว้าแล้วเฮ้ยบัดเพิ่นบัดหน้าเพิ่นบ่เข้ามานำไดเพิ่นบ่เข้ามาหาได
เขาบ่เข้าเข้าอย่าเข้าก็บ่เข้าก็เรื่องของเขา
โอ้โห
เฮาบ่เกี่ยวดอกว่าผู้ใดสิเข้ามาหรือบ่เข้ามาก็เข้ามาก็ดีบ่เข้ามาก็ดีคือกัน
อ้าวเฮ้ยสมัย
พอน้องแผดมันยังแดงเป็นปามปามแน่นะไปบอลออกไปกินนี่มานี่แดงไว้การคอกันแค่นะ
เห็นบ่เขาว่าลาวเว้าไปหน้าข้าเว้าลบหลังข้าเพราะว่าเขาเว้าหยังลบหลัง เขาเว้าเขารู้จักหมดภาษาพอกภาษาพี่ที่ตายแล้ว ว่าฮอดพระอีก
อืม
แล้วเราเทิงอะไรยังศักดิ์สิทธิ์กว่าหมู่นะก็อยากพ่อเราเทิงแต่เราเทิงเดี๋ยวนี้นะยันบ่มีเราเทิงผู้ศักดิ์สิทธิ์นะข้อยบ่ได้อยากเฮ็ดคนลาวซื่อๆคนไทยเดี๋ยวนี้นะแล้วข้อยสิพ่อเราเทิงแต่เราเทิงนี่คนลาวคือกันแหละ แล้วมันมีจากจังหวัดมีจากบ้าน ยันเขาบ่แน่นะ
ถามเบากันไผถามเจ้า
มีจากหมู่บ้านมีจากจังหวัดอีกได้เราเว้านะเดี๋ยวนี้นะน้อยใจผัวผัวไปบ่บอกเราน้อยใจแห้งพี่น้องเลยคิดนักเลยนี่ฮะว่าเป็นย้อนสาเหตุหยังคือไปแล้วบ่บอกผู้เป็นเมียนี่ มีความลับลมคมในอหยังเดี๋ยวนี้นะ
ขึ้นขึ้นไปนั่นบ่
เราคิดนั่นนั่นเดี๋ยวนี้ฮะ ว่าไปหาพื้นไปหาพื้นคือหึงแท้เราอะเกินแล้วไปหาพื้นเราอะก็คิดหนักใจนำทางสบายอยู่พี่น้อง
เขาห่มไหมไอ้ใบ
บ่
ฮอแดดกับบุญชมปอห่มเดี๋ยวนี้ฮะ
ข้อยเบิ่งหน่วยตาข้อย
ทีมงานข่อยเข้ามานี่เขาเข้ามาด้วยความอีตนสงสารนะได้ว่าซอยให้ดีขึ้นจังสิไปหาซอยผู้ไหมวะ
เฮาก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกเฮาเห็นดีเสมอหากเขาเขาอุกใจนำผัวเฮานี่เฮาย้านเราตาย
เราไปเฮ็ดหยังจังว่าสิตาย
เออสิเจ้าบ่ได้ฮู้ดอก
ตัวเราหันต้มมีให้กินเจ้า
ว่าเราไปเฮ็ดหยังก็คอยจับได้ เท่านั้นข้อยจับได้แต่ผัวข้อยข้อยบ่ได้ไปหาจับคนอื่นเขาข้อยบ่ได้คิดดอกว่าย้านเราโอ๊ยย้านเราไปหามีผู้สาวผู้สาวเออข้อยบ่ได้คิดแบบน่ะข้อยอยากเฮ็ดแบบนั้นข้อยไปหาเฮ็ดคืนผู้ชายบ่ได้อึดคือหมานี่แถวหนทางน่ะเลาะบัดนี้ข้อยอยากเฮ็ดญ้อนว่าข้อยทำดีหั้นแหละข้อยบ่ได้อยากสร้างเวรสร้างกรรม
แม่นบ่ สิว่าจั่งใดแล้วเนาะ
คิดหนักบ่บ่บอสเป็นนั่นนี่
เดี๋ยวตากแดด
นอนอูตากแดดให้กับห่มกับบ่เข้าบ่ยอมเข้า
ให้แบบแพ้น้อยโทรหาอันเอิ้นหายเถิดดู ตามไอ้เทิดมาให้ดูเนาะ ลูกบ่จักความเอิ้นบ่
เออสิเจ้าเอิญกับเราข้านน่ะโตหนึ่งก็อยู่อยู่ในหันแหละอยู่ในห้อง
คันเจ้าเอิ้นเนี่ย
โตหนึ่งก็อยู่พื้นเลย
คันเจ้าเอิ้นนี่เราบ่ขานบ่
มันมีลายเถิดมันเถิดเดียวว่าบ่ได้อยากไปเอิ้นไปเอิ้นให้ยังคนใหญ่แหละมันแม่นเขาว่าจังนั้นมันว่าคอยปะมันบ่ได้อีก
โอ้ไผสิปาผัวตัวเองได้ข้อยยังปาเมียข้อยบ่ได้
ป้าได้คอยน่ะก็มันเลือเสืออะไรคอยป้าได้คะแนนปล่อยชีวิตคอยดีๆน่ะ
มามามานอนอยู่เตียงพี่เบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อสิเบิ่งหน่อยตากแดดนะเห็นในฮ้อนน่ะนี่นี่
บ่เฮานอนในนี่ บ่บ่ได้ฮ้อนเย็นเฮาตากแดดนั่น
อย่าแล้วบ่บอส เออ
บ่ฮ้อนจังดีบ่ไป
บ่
เข้ามานั่งอยู่ห่มขึ้นไปนอนอยู่เทิงก็ได้มันเย็นดีนะ
เฮาบ่ได้ฮ้อนเฮาเย็น
เฮ็ดประชดไผเดี๋ยวนี้
เบิ่งแหน่อันนี้ฮะ เฮ็ดประชดใช้อาเทิดบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ บ่สดใส่แสงตะเวนพู้
ผัวก็บ่ได้มีให้ประชดเด้อนี่
บ่สดให้เทวดาเบิ่งหัวข้อยนี่ว่ามันเป็นอะไร
แม่น เฮาต้องหักตัวเองได้อันสบายเฮาสิมาตากแดด
เทวดาน่ะคือแสงตะเวนนั่นแหละเป็นเทวดานะเห็นบ่ความลงอยู่นะ
เฮาสิมาตากแดดเดี๋ยวเฮาสิบ่สบายเป็นไข้เป็นหนาวแล้วมันสิยากได้
เทวดาสดๆเลยแสงตะเวนนี่ บ่ฮู้อยู่ดอก เป็นใครก็มีแต่ตายเท่านั้นตายแล้วก็อยากไปเกิดก็ไปเกิดบ่อยากไปเกิด
อาเทิดก็เอาเมียใหม่แล้วเว้าคันเว้านั่นน่ะ
สิเอาก็เอาแล้วคอยตายไปก็ก็มีผู้บ่าวคือกันนะผู้บ่าวผีนะบ่ได้อึดเออ
แม่นอยู่ดอกแนวนั้นก็เฮา
แล้วคอยสิกลับไปย่อไปจองเวรจองกรรมผู้สิมีเมียใหม่นั้นยันว่าบ่มีเหลือจังหน่อยนี่
มีชีวิตอยู่ในเฮารักษาไว้อันสบาย เจ้าบ่ขี้บาปอาเทิดบ่อยู่ผู้เดียวนะ
จักไผขี้บาปไผดอกจะบ่ทำบ่ต้องถามซอเฮาดอก
เราเหงาแล้วคันเจ้าเห็นแนวนี้
จักไผเหงาหรือไผบ่เหงาบ่จัก
เราก็เป็นห่วงเมียย่านเมีย
เป็นห่วงแบบนี้บ่มาเป็นห่วงเมียแบบนี้บ่ข้อยบ่เคยเห็นเลย
เราไปเวียกแล้วเราบ่ทันมา
เออว่าอยากเล่าจักว่าอยากไปสั่งว่าเราไปหาเงินก็บ่มีเงินจังหน่อยใช้เงินคอยผู้เขาทานนี่แหละเขากินทานยังบ่ทันได้ตายนี่
ทางเว้านี่ไอ้เทิดน่ะเมื่อคืนนี่ขุดคันคูเจ้าเลยไปก้านตักแตนบ่
บ่ฮู้
เอาแนวมาขังบ่
บ่จักอีก
ยันฮอนแดด ยันฮอนแดด
บ่
บ่ให้ขังอีก
บ่คังอีก อยากเบิ่งแสงตะเวน
อืม
ข้างให้เราเฮ็ดหยังเราบ่ได้พิการ
บ่ได้พิการแล้ว เราอยากประชดผัวเราเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ได้อยากประชดผัวนะสิประชดเทวดาเทวเทวดาซองมึงเอง
ประชดนี่ใช่ ผัวบ่ได้อยู่ในนี่
ประชดเทวดา
และผัวคอยผู้ไปนั้นเทวดาก็แนมคือกันอยู่เทิงนะเว้าแบบนี้เทวดาก็ลงไปนั่งฟังคือกัน
อืม
แล้วเขาเทวดาสิจับให้จังนั้นนี่บ่มีดอกว่าทหารตำรวจสิจับให้
เทวดาพญาแถนสิซอหยังเฮาใดบ่มีประโยชน์ในคำสัญญา
อย่าเฮ็ดแนวนั้นนะโต
<laughs> ให้พ่อนะสบาย FC เพิ่นอยากฟังชมชานนี่ฮะ FC เพิ่นว่าโอ้ยอยากฟังสบายห้องเพลงเด้ว่าม่วน
เห็นบ่ คันเทวดาอยากให้นั่น
มาแต่หึงแล้วว่าเจ้านะ
มาพร้อมกันนี่แล้ว
พร้อมกันบ้าบ่หอ
พร้อมกันกับบาบอสนี่กับบาออนโอนี่
ฮะ อืม
ต้นไม้น่ะบ่เห็นบ่เขาจีบนะ
ก็หากมาฮอดเพราะว่าสิพร้อมกัน
ตึกตึงตึกตึกตึงตึกตึกตึงนะสบาย FC เพิ่นอยากฟังอยู่หาชมซาน
กันคานผ้าผ้าเห็ดเลยมันเกาะต้นได้แล้วมืดต้นนั้นน่ะ
คลิปนี้ก็ได้ จะจบคลิปซ้ำนี้แล้ว
อืม
จะน่ะมันสิเกาะหัวคนอีก
เจ้าประสดแสงแต่เว้นบ่นี่เนี่ย
พอสดแสงตะเวนด่าเทวดาเดี๋ยวนี้ให้เทวดาลงไปผ่ากันมันมาลงไปผ่านะ
ลายมือโบลาย
โอ้
ว่าคนบาปเลยนี่นะคือนานใต้แต่คือนานลงไปเอาแต่ดวงสกิดดวงวิญญาณให้ขึ้นไปอยู่ถึง
จังไดบ่าวโอ
คือมันยากซาแต่
รับประสดแสงแต่เว้นนี่ฮะอ้ายบ่ฮู้นะว่าได้ได้นี่ฮะยั่วแล้วเขาห่มก็แล้วบ่เข้านี่กระบาบแล้วมันฮ้อนนี่ มายั่วมันอยู่เจ้าน่ะ
เอ้ยเนาะเรื่องไหนเรื่องเพียง
ฮ้อนแดดปานนี้เราว่าบ่ฮ้อนนี่ชาวเฮานี่ฮ้อนนี่จะเป็นอื่นในนี่ฮะ
มาลองไปฟัง
เฮ็ดจังไดเราจะเข้าห่มนี่
อย่าแล้ว
อย่าลาบ่
พยายามเต็มที่แล้ว
พอน้องแพทย์มาอัน มาเว้าให้อันสาวใบเขาห่มแน่กระบาบเล่านี่ มันแดดนี่
พอบ่ได้แดดดอก
บ่แดดจังไดใบกล้วยกระโปรงเนี่ยเนาะใช้ลูกหมาเจ้าไปทางไหนมื้อนี้สบาย
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่ลักเมื่อได้ปะจักห้องหาลูกหมาก่อนพี่น้องเด้เนาะผู้ลูกมาแต่ผู้เพิ่นฮ้อนเพิ่นไปเกือกเอากี่ตมไปชังอ่ะอืมแหมมาแล้วแม่ว่ะให้อ้ายบ่อ้ายอยากเมื่อนี่ใช้ลูกแมวน่ะ ลูกแมวบ่บ่เอาเมื่อน่ะบ่อ่าโทษพี่น้องเอ้ยเฮ็ดประชดผู้เทวดาว่าบ่แม่นประชดผัว
มันก็เทวดาอีต้นมันก็ห่มเองมันเลยนี่
คันเทวดา
กันเทวดาใบต้นก็มันแดดอยู่นี่แหละ
อืม ท่านเทวดาบ่ตน
คันสิเจ้าเฮ็ดเป็นก็คันสิเจ้าเฮ็ดต้นก็บอกเทวดาผู้ให้มันห่มให้แน่
เทวดาเอ้ยโฮมให้ทั้งนางใบนี่เด้อเพิ่นโฮแดดเดี๋ยวนี้ฮะ
มีแต่พี่ป้าสิไปบังไว้ครึ่งแสะครึ่งซื่อๆเท่านั้นบ่ฮอดฟ้าจักเทื่อดอกขึ้นน่ะ
อืม มันกระแดดแล้วนั่น
มันก็แดดแล้วแนวนี้
มันกระแดดแล้วอยู่ห่มมีบ่อยู่อยากอยู่แดดเดี๋ยวนี้ฮะ
ให้เทวดาส่องเบิ่งหน่วยตาคักๆคันบ่ยันเทวดาบ่ฮู้จักหน่อยสิพาคนทั่วทีแต่เบิ่งแสงตะเวนนี่บ่มีเลยว่าสิเหลื่อมตาพุ่นน่ะตะเวนก็ต่ำๆอีกมันลงมานี่
แต่วิ่งกันตาม
จนจะเพียงเอาปลายไม้เลยนี่
ๆฮ่าโทษพี่น้องมื้อนี้ต่างจากมือที่ผ่านมาพี่น้องเลยมือที่ผ่านมานี่หาคุดกิโลดุมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นน้อยใจบ่าวเทิดเรื่องอีหยังก็บ่มีไผฮู้นำเพิ่นทางสบายก็ดี เป็นความน้อยใจของเราพี่น้องเอ้ย
อ่าเด็ดอะตั้งเรานั่นอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะน้องบอกคำไพแล้วนอนไปนี่แต่หึงแล้วบ่บอกคำไพ
แต่หึงแหละ
อ่ะเถอะนอนตากแดดแต่หึงแล้วบ่ยอมเข้าห่มอีกพี่น้องเอ้ย
บ่ยอมเขาห่มได้
เราแพทย์บ่ยอมเข้าห่มเดี๋ยวนี้
เป็นไรนะ
ครับไปคุยด้วยเจ้าน่ะ
เอ้าสบายบ่ยอมเข้าห้อง
บ่ยอมเขาห่มข่อย
ให้พ่อแพทย์คุย
เฮ
ข่อยเมื่อยเว้าเลย้
ย
ข่อยเมื่อยบอกเราเราว่า
สบาย
บ่เราบ่ได้จะเข้าเราสินอนนี่แหละ
พอแพทย์แล้วหอยเด็ก
บ่อยากเข้าห่ม
เด็กน้อยเป็นได้พอแพทย์นะแต่เก่าน่ะ
โอ้ยคือกันแล้วบ่แพทย์ก็ได้อาโตโอ้ยแนวใด
อ่อยนะพ่อน้องแพทย์ อ่อยแบบนี้
อ้อยบ่เป็นดอกอ้อยคนใหญ่เนาะบ่แม่นเด็กน้อย
อ่อยแบบเด็กน้อยนี่แล้วเราก็ยังน้อยอยู่
อันนี้ เออ
บ่ข้อยบ่ได้แม่นเด็กน้อย
เอ้ยข่อยดู
เราเอาลัดข่อยเลย
ของแผลบ่จัก
เอ้ย
บ่จักว่าบ่บัดนี้
สบาย เจ้าเป็นหยังคืออยู่ในแดดอันนี้
บ่ได้เป็นหยัง
โอ้บ่เป็นหยังนะเขาห่มก่อนเถอะ
บ่
จะเป็นไข่นะเนาะ
ข้อยอยากนอนนี่บ่บ่ไข้นะไข้ก็สิข้อยนี่เป็นไข้สิเจ้าบ่ได้เป็นไข้เลย
เป็นไข่เป็นนาวได้ยากแท้ใด
ให้ข้อยสิเอาเงินให้
เอาเงินให้ก็บ่บ่เอาอีกนะ
บ่เอา
ก็จ้างเขาหบเมื่อกี้นี้นี่ยังบ่ยังบ่เอา
เงินก็บ่เอาบ่มื้อนี้น่ะ
บ่
เงินเดี๋ยวนี้ฮะ
เออบ่ดีเอ้ย
จ้างก็บ่ยอมเอาเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่เอาบ่เงินก็ได้
เงินเราก็บ่เอา
บ่
เราเครียดผัวแล้วนะ
เจ้าเครียดไอ้เทิดบ่
บ่รู้
เดี๋ยวสิบอกไอ้เทิดให้เด้อ
มา
น้อยใจหั่นแหละเขาว่าน้อยใจที่ว่าบ่าวเทิดไปบ่บอก
ไอ้เทิดมานี่ไปห้องบอกไอ้เทิดก่อนเด้อ
ไปโลดก็สิเจ้าเห็นน่ะ
เราหั่นแหละ
เฮ้อ
ไปทางไหนพอบอกแน่เราอะไปหาพื้นกับกายย่ามหาพื้นเราอะ
โอ
เฮือนมีเป็นห้ยังบ่มานอนเราบอกแต่ในนี่แหละไปนอนยังก่อบงเราอะ
แล้วนอนอยู่กับบ่งบ่
บ่รู้แล้วข้อยกันข้อยรู้
ไปก็ เราบอกว่า
อื
เราบ่ฮู้ว่าไปใส่นะปะน้องแพทย์
ม อืมเรายังบ่พูดได้บอกไผบ่แม่นว่าอยู่กับบ่งได้เดี๋ยวนี้
ไป ไปสิไปนอนให้ยุงครบเนาะ
แม่น
ยุงมันครบแล้วเด้ลงมานี่
ถ้าเรานอนเราต้องนอนอยู่ในเรือนนั่นแหล้วไอ้เทิดเราบ่นอนดอกอยู่กับบ่ง
บ่ฮู้ว่าเราไปใส่ข่อยก็บ่จัก
เพราะเมื่อเช้านี้เห็นเราอยู่แล้วแวบไปหน่อยหนึ่งแล้วบ่เห็น
คือว่าพันพื้นแกบๆอยู่ได้
เออหันมาทางนี้แล้วบ่เห็นแล้วอืมบ่แม่นไปหาน้องชายเพิ่นบ่
จังว่านี่แหละพอน้องแปดเลยข่อยก็บ่
เอ อพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เห็นคือกันจักเราไปใช้แล้ว
จักคำว่าแล้วบ่แพทย์ก็ได้
พอน้องแพทย์อึ้งเลยบ่
อึ้งเลยแล้วแดดครับเฮ็ดจะได้ซะได้
อึ้งเลยพี่น้องเลยเนาะ สงสัยให้ให้ให้ผัวแล้วแหละนะเรื่อง
จักความว่าได้เนาะพี่น้องเอ้ย
นอนก็นอนอยู่แดดมัน
บ๊ายบายไปนอนอยู่เทิงบ่อนเป็นจั่งใด
บ่
นอนอยู่เทิงเรือนพุ่นใด
เกิดว่าอะไรเก็บมา
บ่ก็นอนในนี้มันก็ม่วนอยู่
นอนในนี่น้ำม่วนมันแดดได้บ๊ายบายเอ้ย
บ่ได้แดด
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินหนักบ่
อิดหนักอยู่แล้ว
บอกว่าเขาห่ม
เราเอาผ้าคลุมไว้เฉยพุ่น
บ่ฮ้อนแดดเนาะ
โอ้ย
เรา
แม่นบ่ลิ
ให้ผัวแห้ง
แม่นเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องไอเทิดบ่ฮู้ว่ารับไปทางใดทางไอเทิดบ่าวเทิดก็ได้พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสบายดี.